ใครที่ไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารก็สามารถเติมเงินได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่ 9 ธนาคารก่อนนะว่ามีธนาคารไหนบ้างนะคะ ทุกคนฟังนะแล้วก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ การเติมเงินเข้า G Wallet ในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะสำคัญมากเลยทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดใช้งาน G Wallet เนี่ยไปสแกนใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ ธนาคารแรกนะคะคือธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ กสิกรไทยนะคะ TMB ธนาชาติ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 6 ธนาคารนี้นะคะ สามารถเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้ QR พร้อมเพย์ก็ได้ หรือตู้ ATM ก็ได้นะคะ ส่วนอีก 3 ธนาคารได้แก่ออมสิน ธกส แล้วก็ UOB นะคะ อันนี้เติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ QR พร้อมเพย์ได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเติมเงินที่ตู้ ATM ได้นะคะ ทุกคน ใครที่ไม่มี app ธนาคารก็สามารถเติมเงินได้โดยการไปที่ตู้ ATM หรือทำ QR code นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนหรือให้ญาติช่วยเติมให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าญาติเราหรือเพื่อนเรามี app ธนาคารไหนนะ ก็ให้เลือกธนาคารนั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ QR พร้อมเพย์เราจะได้ QR code มานะคะ แล้วก็ให้เพื่อนสแกนเติมให้ได้เลยค่ะ ทุกคน วิธีการเติมก็ไม่ยากนะคะทำคลิปวิธีการเติมไว้ให้แล้ว